วันนี้จะมาแกะไขควงไฟฟ้าของเสี่ยวมี่นะครับ มีทั้งหมด ยี่สิบสี่ หัว ไขควงหมุนแรงมาก เรามาแกะกันเลย นี่แกะออกมาแล้วนะครับ เป็นที่สายชาร์จของ โอ้โห เป็น Type C ด้วย แกะออกมาแล้วจะเป็นยังไงบ้างนะ ดึงค่อยๆดึงออกมา ก็จะเจอกับกล่องอุปกรณ์ที่มีตัวด้ามของซากุไรและหัว ยี่สิบสี่ หัวเลย โอ้โห คุณภาพกล่องก็ใช้ได้เลยนะครับ คุณภาพดีมาก โอ้โห ดูสภาพสิ สวยงามเลย อันนี้นะครับ บิดเป็นทางซ้ายทางขวา ถ้าเป็นสองขีดก็จะแรงหน่อย ตัวนี้ก็จะกดทำให้หมุนไปทางซ้ายทางขวานะครับ ทวนเข็มกับตามเข็ม โห เป็นอะไรที่ดีมากเลย